พาเพื่อนๆมาเที่ยวโรงเรียนกาสรกาสิวิทค่ะ โรงเรียนสอนควาย ควายตัวนี้เขาหักเพราะเด็กๆชอบนั่งถ่ายรูปค่ะ แล้วก็จับเขาค่ะ ตัวนี้กำลังเล็มหญ้า อยู่ประตูทางเข้าค่ะเพื่อน และอีกหนึ่งตัว ท่าทางสง่าภูมิฐานนะคะกำลังสปาตัวค่ะ เป็นเสี่ยก็ต้องสบายอกสบายใจเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูสิคะ โหหล่อมาก โอ้ สระผมด้วย ดูเท่จังเลยนะคะ ควายที่นี่มีชื่อค่ะ แต่นางไม่ ช่างอ้วน ตัวใหญ่ บึกบึน หน้าเกรงขามจริงๆค่ะเพื่อนๆ โอ้งามสง่ามาก โอ้ สาวๆเห็นคงจะหลงไหลนะคะเนี่ย โอ้บึกมาก อ้วนมากเลยค่ะเพื่อนๆ สีสวย